เฮ้ยแต่เดี๋ยวพี่เหลือไปเห็นเบอร์โทรศัพท์นี่อะไรอันนี้เป็นอย่าบอกเป็น
อ๋อ
Delivery นะ
เป็น Delivery ครับพี่เอ๋
อ้าวถูกอีกอ้าวมา
ครับผม
อ๋อท่านผู้ชมครับ
เป็นเบอร์โทร Delivery นะครับ
มีเราโอโตโอโตยะมี
เป็น call center
Delivery ด้วย
ครับ
นะฮะอ๋อก็จะเป็น call center อ๋อ ในนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเมนูเซตเลย
ครับ
นะครับ
เป็นรายการที่สามารถจะเลือกสั่งได้
มีรายการต่างๆขึ้นมาเลย นะ
มี number นะครับพี่เอ๋จะเลือก number อะไรศูนย์หนึ่งสามครับผม
ก็โทรแจ้งได้เลย ไม่ต้องไปบอกว่าเอาอันนี้ใส่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ต้องเลยนะครับ
อ่าใช่ครับ เบอร์โทรก็ชัดเจนนะครับ
อ๋อเนี่ยนะครับศูนย์สองหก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 สามสามแปดแปดโอ้จำง่ายด้วยนะฮะ
ศูนย์สอง ครับผม
เดลิเวอรี่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มครับ
สามทุ่มนี่คือ last
ครับ last order แล้วครับ
order แล้วถูกไหมครับอ๋อแล้วท่านผู้ชมครับจุดเด่นอีกอันหนึ่งคือ ขั้นต่ำในการสั่งซื้อเพียงแค่สองร้อยบาท
ครับ
ท่านผู้ชมครับมาทานที่ร้านก็สองร้อยกว่าบาท สั่งกลับบ้านก็สองร้อยกว่าบาท
ครับ
สั่งมาเลยครับนะฮะสะดวกทุกอย่างแล้วสดด้วย
สดด้วยครับ
นะฮะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ผู้ชมทราบนะร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นใน culture ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย ที่ผมเคยสัมผัสเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกอะไรโปรโมชั่น
ครับโปรโมชั่น
นะครับเช่นการสะสมคะแนนสะสมแต้มของ
ครับ
OOTOYA เขามี
ก็มีครับ
นะฮะนี่คือ Happy Card
เป็น Happy Card ครับ
นี่นะครับ Happy Card นี่คืออะไรครับทานครบเท่าไหร่ยังไง
ทานครบหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้
ครับ จะได้
สแตมป์
อ่าสแตมป์หนึ่งดวง
หนึ่งดวงไป
ครับ
ครบสิบห้าดวง
ครบสิบห้าดวงนะครับก็
ก็เท่ากับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท คือใช้แทนเงินสด
เท่ากับ ใช้แทนเงินสดในในเมื่อครบได้เลยสมมติมื้อนั้นนะครับทานไปทั้งหมดสามร้อย
ครับ ได้ ครับ
เนี่ยร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแล้ว
จ่ายแค่อีกร้อยห้าสิบ
จ่ายเพิ่มร้อยห้าสิบครับ
แม่ อยากจะปั๊มไปสักสิบสี่ดวงแล้วกัน
ครับเชิญครับพี่เอกครับ
นัดเดี๋ยว พาพี่เข้าไปหน่อยเลยโอ้โห
เชิญเลยครับ
นะอุ้ยครัวไม่เล็กนะเนี่ย
ครับใหญ่มากครับเจ็ดสิบกว่าตารางเมตรครับ
เฉพาะครัวเหรอครับ
เฉพาะครัวครับ
อ๋อ
เจ็ดสิบกว่าตารางเมตร
ไม่ไม่เล็กครับท่านผู้ชม
ครับ
ผมผมไปมาหลายที่นะครับก็นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่เน้นในเรื่องของประโยชน์ใช้สอยของครัว
ครับผม
แสดงว่าคุณภาพของการทำอาหารต้องสำคัญกว่าในพื้นที่การขายแต่จริงๆจริงๆแล้วก็มีโต๊ะอยู่ประมาณเท่าเท่าที่ดูเมื่อกี้ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบได้นะ
ครับ ครับเรา เจ็ดสิบแปดที่นั่งครับเจ็ดสิบแปดที่นั่ง
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดที่นั่งก็ถือว่าสเกลใหญ่อันนี้กี่ตารางเมตรนะที่นี่
ครับ ทั้งหมดใช่ปะครับทั้งหมดนี่สองร้อย
ใช่ครับ สองร้อยตารางเมตรอ่าครับครับสะอาดครับท่านผู้ชมเข้ามาถึงเนี่ยสมชื่อเลยครับอาหารญี่ปุ่นไอ้ตรงนี้มีกระดานเลยเนี่ยเดี๋ยว
สองร้อย ครับ เป็น layout ครับ layout ของร้านนะครับ
อ๋อ
ครับแล้วเราก็จะมีการแบ่งโซนกันเพื่อให้พนักงานได้ดูแล
อ๋อครับครับ
ใคร อ่าอย่างนี้น้องฝนดูแลโซน C นะครับอย่างนี้น้องฟ้าดูแล
อ่าอ่า
ซี สาม ซี สี่ ซี ห้า ซี หก
แต่ท่านผู้ชมครับต้องให้ดูหน่อยดูทุกคนขมักเขม้นกันมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นการตั้งแต่ล้างผักไปเลยนะเตรียมผัก
อันนี้เราเรียกว่าในส่วนของการเตรียม prepare
ครับ
นะครับ เราจะเรียกว่าซอยสาม
ตอนนี้ซอยสาม
ครับซอยสาม
ซอยซอยสามไปถึงแล้วนะฮะ
ซอยสองซอยสามคือการ prepare นะหั่นหมูหั่นผักหั่นไก่อย่างเงี้ย
อ๋อ อยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับผม
อ่าโอเคโอเคนะฮะแล้วดูเป็นสัดส่วนนะฮะ
ครับ
เรียบร้อยเอ๊ะเป็นผู้ชายหมดเลยนะเนี่ย
ครับ ผู้หญิงก็มีนะครับผู้หญิงก็มี
โอ้ยผู้ชายเก่งนะเดี๋ยวนี้ผู้ชายทำอาหารเก่งมากเลย
ครับ
นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อแต่อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชม ที่นี่เนี่ยเขาควบคุมด้วยเชฟจากญี่ปุ่นเลยนะฮะชื่อมิสเตอร์
ครับ นี่ฮิไลซังครับ
นิฮิไลซังนะครับเดี๋ยวไปหานิฮิไลซังหน่อยดีกว่า
นี่ฮิไลซัง ครับผมเชิญครับ
อ่านิฮิไลซังครับ
ให้
อ่าโยโรชิกุครับโยโรชิกุอ่านะนี่ครับนี่ครับท่านผู้ชม
ให้ สวัสดีครับ
นี่ครับอ๋อเอาพูดไทยได้ด้วยเนาะ อยู่อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วเนี่ยไลซัง
อยู่สี่ปีแล้วนะครับ
สี่ปีแล้วนะครับเป็นคนไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลับไปญี่ปุ่นแล้วพูดเล่น
ภรรยาเป็นคนไทยด้วยครับ
อ้าวงั้นสบายใจได้เลยครับนี่อะไรสั่งครับนะฮะนี่สั่งเป็นไงครับสนุกไหมครับกับการที่มาเป็นเราเรียกว่าอะไรหัวหน้าเชฟเลยป่ะครับอันนี้
หัวหน้าเชฟเลยครับในนี้ฮะ
หัวหน้าเชฟเลยของโอโตยะ
ครับ
สนุกไหมครับ
ก็สนุกดีนะครับ ครับ
กี่ปีแล้วครับร่วมงานกับโอโตยะเนี่ย
หกปี
หกปี
หกปีครับ
นะครับอยู่ต่อไปให้ครบสามสิบปีเลยนะ
ครับ
นะ <laughs> อย่าไปไหนนะ นี่สั่งเป็นคนควบคุมอาหารรสชาติอาหารเองก่อนออกด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีความอะไรนะเท่ากัน
ครับ
ในทุกๆ portion
ครับไม่ผ่านนี่ไม่ไม่เสิร์ฟ
ของอาหาร ไม่ไม่ผ่านไม่เสิร์ฟ
ครับ
แล้วในนี้ญี่ปุ่นแสดงว่าก็ต้องมีลูกมือเป็นคนไทย
ใช่ครับ
หรือว่ามีอะไรนะทีมเชฟอีกคนเป็นคนไทยอยู่ตรงไหนเนี่ย
ครับ
มีใครอีกคนหนึ่ง
อ่านี่ครับชัดตังครับ
อ่าคุณชัดนะคุณชัดนะสวัสดีครับแหมนะฮะท่านผู้ชมครับตั้งแต่ผมเดินเข้ามานะฮะในโกของโอโตยะนะฮะที่นี่เนี่ยยอมรับเลยหล่อตั้งแต่ Operation Director ไปจนถึงซอยสามเลยนะฮะ
ขอบคุณครับพี่
โอ้โหดูนะฮะแต่ละคน อาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญมากคือต้องคลีน
ครับ
ใช่ไหมครับสะอาดมากคุณชัดนี่ก็เป็น ประจำ
ประจำครับเชฟประจำที่นี่ครับ
เชฟประจำตรงนี้เลย ชัดเป็นไงลูกค้าเข้าเยอะสุดเนี่ยทันไหม
ก็
เยอะสุดนี่คือแบบเต็มทุกโต๊ะเลยป่ะ เต็มทุกโต๊ะเลย แต่อาหารไม่ว่ายังไงก็ต้องออกมารสชาติเหมือนกันหมด
อ่าต้องให้ได้คุณภาพครับ
แล้วแล้วมีไหมครับเช่นเรา limit time อยู่แค่นี้ต้องกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็
หมายถึงกำหนดต้องมีไหม
มีมีนะครับ มีครับ
อย่างอย่างเมื่อกี้ที่เราไปอะไรนะปลาเลยนะฮะ
ปลาชิมะเฮาเกะ
ปลาชิมะเฮาเกะเนี่ย
ครับ
การย่างต้องย่างสดๆอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับผม
อย่างเซตนั้นน่ะเท่าไหร่กี่นาที
อ่าเป้าหมายประมาณ สิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีเพราะนั้นรอไม่นานก็จะได้รับทานปลาย่างที่อร่อย
ห้านาที ครับ
นะชุ่มฉ่ำเลยนะครับ โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เส้นโซบะ
โอ้กำลังเซนโซบะอยู่เลยนะฮะเนี่ย ก็คิดดูนะฮะจากตรงนู้นนะฮะ <coughs> ลวกร้อน แล้วก็มามาน็อกน้ำเย็นหน่อยโอ้นี่น็อกน้ำแข็งตรงนี้เลยนะครับน็อกตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย
อันนี้เตาผัดอันนี้เตาผัด
อันนี้เตาผัดเตาผัดนะฮะเตาผัด
อันนี้ อันนู้นเตาเตาย่างครับกำลังย่างปลาฮอกเกะครับ
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ครับผม
นี่คือสิบห้านาทีของฮอกเกะเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ข้างในใส่ถ่านด้วยครับ
ตอนที่บอกว่าเป็นถ่าน
ครับ
ไม่อะไรนะ
ถ่าน ยูคาลิปตัส
ไม่เกิดไม่เกิดเขม่า
ครับใช่
อ่าเนี่ยไม่มีควันนะท่านผู้ชม แต่ไปอยู่ตรงนี้จะได้คลายความร้อนเลย
ครับ
นะครับ ไอ้ตรงนั้นอะไรฮะ
จะเป็น ceramic ball ฮะ
ceramic ball
ceramic ball อันนี้ก็นำเข้าจากญี่ปุ่นมันเพิ่ม
มาเพิ่มทำให้มีความร้อน
ใช่ครับพี่ครับใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับอ่า อันนี้ทอดอะไรครับ
นี่เป็นไดนะครับ
นี่อ๋อชุบ ชุบไหมครับอันนี้ชุบเกล็ดขนมปังหรือชุบแป้งใช่ไหมประมาณอย่างนั้น
ครับอันนี้แผ่นอันนี้
ใช่ครับชุบแป้ง
เตาโต้ขนมปังนะครับ
อันนี้ขนมปัง
ครับอันนี้แผ่นนะครับ
เป็นเป็นพวกเนื้อเนื้อสัตว์ตรงนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะแล้วตรงทุกอย่างเนี่ยจะมีเครื่องตั้งเวลาหมด
ตัวนี้เอง ครับ
นี่ฮะ จะมีเครื่องตั้งเวลาบอกหมดเพราะฉะนั้น time limit ก็จะเท่ากันหมด ถูกไหมครับเท่ากันหมดนะฮะ อีกอย่างนึงฮะท่านผู้ชม ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นกระจก นะครับแสดงว่า แขกที่มาทานในร้าน OOTOYA ก็จะมองมาเห็นการทำงานในครัวได้
ใช่ครับเป็นซีทรูครับสามารถที่จะมองเห็นในครัวได้
หลายครัวนะฮะหลายครัวนะฮะท่านผู้ชมคุณสุภาพครับ ไม่มีปิดกระจกแต่อันนี้คำนึงถึงเรื่องความสะอาดด้วย
ครับ
ถูกไหมครับโอ้โห นี่ดรวิชัยเก่งมากเลยนะเนี่ย
ครับ
When I was a child.
พวกสลัดพวกผักเครื่องเคียงต่างๆจะอยู่ตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ใช้ใช้บ่อยๆอยู่ข้างบนนะครับ
ของที่ใช้บ่อยๆจะอยู่ข้างบนเช่นกะหล่ำนี่ฮะมีโปเตโต้สลัดนะฮะแล้วทุกทุกฝาเนี่ยจะมีติดชื่อไว้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นใครในทีมมาก็ได้หมด
นะครับ ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมครับอ่าโอเค
ครับ อย่างเนี้ยพี่เอครับ
ฮะ
อ่าอันเนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เทอร์โมมิเตอร์นะเราจะเช็คอุณหภูมิ ผักกะหล่ำจะต้องห้าองศา
นั่นไง
ครับต้องห้าองศาอันนี้สี่องศาสี่ถึงห้าองศา
คือพูดง่ายๆว่าพอมันไม่ถึงอุณหภูมิผักก็จะช้ำ
ครับ
เอาออกเลย
ครับ เพื่อให้ได้คุณภาพสดแล้วก็กรอบ
ดรวิชัยครับทำไมละเอียดขนาดนี้ครับ
อยู่ตลอดเวลา
ขอบคุณมากเลยนะพาพี่บุกครัวเลย
ครับผม
คุณผู้ชมครับ ผมพาท่านผู้ชมเข้าไป บุกครัวของ OOTOYA นะครับตามสไตล์แฟรนไชส์เรื่องง่ายๆนะครับโอ้ต้องขอบคุณคุณนัทมาก เข้าไปถึงเนี่ยเราเห็นอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่ที่กว่าจะมาเป็นอาหารจานอร่อย
ยินดีครับ
สวยงามนะครับแล้วก็ยังมีการตกแต่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็น culture ของของอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิมจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณร้าน OOTOYA สาขาเซ็นทรัลพระรามเก้าด้วยนะครับขอบคุณพี่นัทด้วยนะ
ครับผม พี่ด้วยความยินดีครับ
Operation Director ของเรานะครับคุณจาตุรงค์ดอกไม้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับพี่ขออนุญาตมอบ certificate นะครับที่ระลึกนะครับจากรายการแฟรนไชส์เรื่องง่ายๆนะครับให้ไว้ว่าวันนี้เราได้มาเยี่ยม ที่ร้าน OOTOYA
ครับผม
เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าอาหารญี่ปุ่นนะที่ไหนที่ไหนเนี่ยหาทานได้หมดเลย แต่วันนี้นะครับพอผมได้มาเห็นตรงนี้ร้านอาจจะดูแบบหรูหรานะครับถ้าท่านไม่เคยเข้าผมขออนุญาตแนะนำลองแวะดูฮะ ไม่ได้แพงอย่างที่ท่านคิดอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ทานได้เลยครับมีสตางค์อยู่ในกระเป๋าเนี่ยนะครับสองสามร้อยบาทเนี่ยอิ่มได้สบายมาก
อิ่มครับปลาเราก็เสิร์ฟเป็นตัวๆเลยครับ
นะฮะอันนี้ชัดเจนเลยนะอย่างที่ผมพาเข้าไปชมมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ คุณสุภักดิ์กำลังจะได้คุยกับผู้บริหารใหญ่ของ OOTOYA
ครับ
นะดรวิชัยครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับแล้วช่วงหน้าไปพบกับคุณสุภักดิ์และดรวิชัยกันครับ
เขาไม่ได้จ้างเรามาทำงาน จ้างเรามาทำธุรกิจ
แปลว่าอะไร
จ้างเราจ้างเรามารันธุรกิจ คือมอบอย่างผมไม่ได้นำคุณจิราธิวัฒน์ไม่ได้เป็นคนของตระกูลจิราธิวัฒน์แต่ว่าเขามอบสิ่งที่เขาลงทุนเป็นร้อยล้านให้ผมดูแลเนี่ย มันจะทำให้ผมต้อง ใส่ใจเต็มที่